พ่อ กลับมาแล้ว
อ้าว แกกลับมาทำไมเนี่ย
อ้าว ก็พ่อเป็นคนโทรเรียกหนูกลับมา ยังจะถามอีกว่าหนูกลับมาทำไม
ก็โทรหาแกงั้นเหรอ
ก็คืนนั้นน่ะพ่อบอกว่า
เออ ไม่ต้องพูดแล้ว แล้วยืนบื้ออยู่ทำไมเนี่ยเอาของไปเก็บแล้วก็รีบมาช่วยพ่อทำงานสิ
อะไรของพ่อวะ พ่อ วางของไว้ตรงนี้นะ
เออ ดูสิโตจนป่านนี้แล้ว เชือกรองเท้าหลุดก็ไม่รู้จักมัดให้เรียบร้อย เดี๋ยวถ้าเกิดสะดุดหกล้มไปอ่ะก็เจ็บตัวอีกหรอก
พ่อ หนูไม่ได้ล้มและตอนเนี้ยหนูก็กลับมาถึงบ้านแล้ว แล้วก็กำลังจะถอดรองเท้า นี่พ่อจะบ่นทำไมเนี่ยชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่กลับมาทีไรเนี่ยบ่นทุกทีเลย พ่อคะ ช่วงนี้สุขภาพพ่อเป็นไงบ้างคะ
สุขภาพพ่อตอนนี้ดีมากเลยแกไม่ต้องเป็นห่วงนะ เออนี่ ไหนแกบอกว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งไม่ใช่เหรอ แล้วตกลงได้เลื่อนหรือยังล่ะ นี่ พ่อจะบอกแกนะ คนเราต้องรู้จักรักษาโอกาสในชีวิต และตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญของแกเลยนะ
พ่อ นี่พ่อพูดเรื่องอะไรอ่ะ หนูบอกพ่อว่าหนูได้เลื่อนตำแหน่งแล้ว ตั้งแต่เดือนก่อนนู่นน่ะ พ่อลืมไปแล้วเหรอ
อ้าวเหรอ <laughs> ดูสิพ่อนี่ความจำไม่ดีไปแล้ว
พ่อคะ อันนั้นหนูล้างเสร็จแล้วนะคะ พ่อจะไปล้างอีกทำไมอ่ะ
ล้างแล้ว แล้วทำไม ฉันจะล้างอีกรอบไม่ได้หรือไง
พ่อ หนูพูดกับพ่อดีๆอ่ะทำไมต้องอารมณ์เสียขนาดนี้ด้วย
แล้วแกจะมายุ่งเรื่องของพ่อทำไม เดี๋ยวเย็นนี้ถ้ามีตั๋วรถอ่ะแกก็รีบกลับไปเลยนะ จะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายกับพ่ออีก
นี่ใส่อะไรของพ่อเนี่ย เก่งนะอารมณ์เสียใส่คนอื่นเนี่ย อ่ะแล้วดูสิเนี่ย ของของตัวเองก็ไม่เก็บ ว่าแต่คนอื่น ต้องมาเก็บให้อีก หมดอะไร
เดินออกจากบ้าน เลี้ยวแค่โค้งเดียว ก็ลืมแล้วว่าทางกลับบ้านคือทางไหนเป็นไปได้ไหมว่าสักวันหนึ่งจะลืมแม้กระทั่งลูกสาวของตัวเอง ซีบอกว่าวันนี้ได้เลื่อนตำแหน่งแล้วลูกสาวเราเก่งจริงๆนะเนี่ย